ไม่ชอบคนนี้แอปเกิน
ช่องกากากมึงปิดไปเหอะ ช่องกระจอก
คบเอวาเพราะเกาะ
ไอบอลนี่โคตรแย่ติดนิสัยชอบปีนเกลียว
เธอร้องไห้เลยอ่ะ
แต่ก่อนดูอย่าลืมกด subscribe ช่อง SUNFLOWAva ให้ถึง 2 ล้าน sub เพราะถ้าถึง 2 ล้าน sub แล้วพวกเราจะจัดเนวาทัวร์ที่เราจะไปทั่วทุกภาคในประเทศไทย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง
Sunflow Ava
วันนี้นะคะไม่ได้มีแค่เอวาและพี่เนยยังมีทีมงาน MyMateNate ส่งเสียงหน่อยค่ะอยู่ข้างหลัง เราจะมาอ่านคำด่านั่นเองนะคะใช่เราจะมาอยากรู้ว่าคนว่าอะไรเราบ้างแล้วเราก็จะ
เอ้า
react กลับไปว่าเราคิดยังไงกับคำด่านั้น ก็คือเป็นคอมเมนต์นะคะที่ทีมงานหาจากออนไลน์นั่นเองทุกอันที่แบบคนว่าเราเลยก็อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างพร้อมไหม
โอ้ถ้าเขาหาออนไลน์เขาน่าจะหาเป็น10 วันเพราะมีเยอะมากของพี่
มา
อันแรก คบคนเช่นไรย่อมเป็นเช่นนั้นเสียดายเอวาค่ะ จริงๆ ตั้งแต่คบพี่เนทหลายคนก็น่าจะเห็นอยู่แล้วนะคะ กระแสดราม่าค่อนข้างแรง บอกว่าเอวาไม่เหมาะสมกับพี่เนทแต่อะไรอย่างนั้นนะคะ แต่อยากให้ลองเปิดใจหลายคนอาจจะเห็นพี่เนทจากการผิดพลาดในอดีต แต่จริง ๆ ทุกคนเติบโตได้ค่ะ อยากให้โอกาสเขาเพราะว่ายอมรับว่าเขาผิดพลาดจริงในอดีตแต่ตอนนี้เขาเป็นอีกคนหนึ่งแล้ว ทุกคนล้วนเรียนรู้จากการผิดพลาดนะคะ แล้วก็ที่บอกว่าคบคนเช่นไรย่อมเป็นเช่นนั้น ก็มีหลายอย่างที่เหมือนพี่เนทในตอนนี้อย่างเช่นพูดเสียงดังขึ้นพูดไทยจากที่ไม่รู้เรื่องอยู่แล้วตั้งแต่เข้าวงการก็รู้เรื่องน้อยลงเพราะหลายครั้งเราก็พูดภาษาอังกฤษด้วยกัน ก็มีหลายอย่างที่ได้จากพี่เนทเยอะพูดจริง ๆ เลยโดยเฉพาะเรื่องของวินัยพี่เนทเป็นคนที่มีวินัยมากเราไม่เคยเจอใครที่มีวินัยขนาดนี้ยกเว้นพ่อกับคุณปู่นะคะเขาจะตื่นแบบทุกเช้า7 โมงเช้าถึง 10 โมงต่อยมวย แล้วก็ถ่ายคลิประหว่างวัน แล้วก็นอนหลังจากถ่ายคลิปเสร็จประมาณ1 ชั่วโมงแล้วก็ตื่นมาซ้อมมวยต่อ4 โมงถึง1 ทุ่มเพราะฉะนั้นเอวาไม่ได้จากเขาเลยค่ะเรื่องความเป็นวินัย
คนเราผิดพลาดกันได้แต่อย่าผิดบ่อยมันดูไม่มีหัวคิดมันดูไม่มีหัวคิด <laughs> คือใช่คนเราผิดพลาดกันได้แต่อย่าผิดบ่อยอันนี้ผมเห็นด้วยแค่ครึ่งนึงครับถ้าผิดบ่อยในเรื่องเดิมอันนั้นแหละที่ไม่ดีแต่ถ้าก็ว่ามันเป็นเรื่องใหม่หรือสิ่งที่ยังไม่เคยทำแล้วคุณลองใหม่แล้วมันผิดมันก็โอเคมันคือประสบการณ์การเรียนรู้เลยครับยิ่งผิดยิ่งพลาดมันก็ยิ่งเรียนรู้เลยยิ่งเติบโตนะครับเชื่อผมผมผิดพลาดมันเยอะนะครับ
สมองพี่คิดจะใช้แต่ความรุนแรงเหรอครับเอาบอกตามตรงนะคือผมต่อยมวยครั้งแรกพ่อบอกฆ่ามันลูกฆ่ามันผมอะอยู่แต่ในค่ายมวยและมีแต่เพื่อนที่เล่นกันแบบรุนแรงคือแบบว่าตบต่อยกันคือแบบเล่นกันโรงเรียนแล้วเราก็มาเล่นในคลิปเราก็อยากให้คลิปมันออกมาดูดีเราก็เล่นเต็มที่แต่ไม่รู้ว่าพอภาพมันออกไปมาดูแรงจริงแต่ไม่เจ็บว่างๆไหมผมต่อยปากดู ไม่เจ็บนะลองมาต่อยปากดูได้
มึงบ้าหรือเปล่า
หัวเป็นขี้กากแล้วมั้งดูไม่สระผมเลย <laughs>
เรื่องรู้ว่า
เฮ้ยรู้ได้ไงวะไม่เคยบอกใครนะเว้ยเป็นปกติของที่ไว้ทรงผมนี้แต่เราขี้เกียจไปเก็บผมไงใช้เวลานานเกินไปก็เลยเอาปล่อยฟูมาเลยดีกว่า
ไม่ชอบคนนี้แอ๊บเกิน ถ้าเกิดว่าถามว่าแอ๊บไม่รู้ว่าเป็นคำด่าไหมเพราะสำหรับเอวาคำว่าแอ๊บมันก็คือแบบคนน่ารักป่ะ <laughs> ก็คือโอเคอาจจะดู fake หรืออะไรอันนี้ก็คนที่ไม่ชอบก็ตัดสินไปแล้วเพราะฉะนั้นเอวาไม่สามารถจะเปลี่ยนได้ว่าเอ้ยบอกทุกคนบนโลกนี้ว่าเอ้ยจริงๆเอวาไม่แอ๊บนะคะจริงๆเอวาเป็นแบบนี้จริงๆเพราะคนที่รู้จักเอวาหรือครอบครัวเนี่ยเขารู้ว่าเอวาเป็นแบบนี้
คบเอวาเพราะเกาะไม่คู่ควร เอวามีเกาะด้วยเหรอผมไม่ได้คบเขาเพราะเขามีเกาะส่วนตัวบ้าผมคบเพราะเขาสวย
หยุดรักเธอไม่ได้แล้ว
เขานิสัยดีนะครับเขาเป็นคนที่ดีสำหรับพี่ไม่ใช่เพราะเกาะเขาก็ไม่มีเกาะด้วยซ้ำเฮ้ยไม่แต่จริงๆนั่นแหละคบเพราะว่าเขาดีที่สุดสำหรับเรานะครับ
เอ็มอยู่ทีมสบายทำเป็นขิงพออยู่ทีมลำบากบอกว่าเจ็บนู่นเจ็บนี่ปวดขาบ้างออกกำลังกายบ้างอยู่ทีมสบายทำเป็นขิงผมไม่ได้ขิงใครนะมันเพื่อความสนุกของคลิปแล้วกันพวกเราคือเพื่อนกันชิวๆครับ
ช่องกากากมึงปิดไปเหอะ ช่องกระจอก โซเชียลวอร์โอ้โหกากเหรอไม่กากนะ500,000 sub นะครับผมยอดวิวก็ไปเรื่อยๆนะครับลงเรื่อยๆ
ตุ๊กตา เหมือนจริงนึกว่าเด็กจริงๆดูตอนแรกตกใจมากมีสมองไหมก่อนทำตุ๊กตาเหมือนจริงมากอันนี้จริงเพราะว่ากว่า artist หรือศิลปินเขาจะปั้นเนี่ยใช้เวลาถึง6เดือนเลยคือเวลาที่ยาวนานมากเป็นของขวัญที่มีค่ามากๆสำหรับเอวานะคะส่วนที่ถามว่ามีสมองไหมก่อนทำมีแน่นอนเพราะก่อนที่เอวาจะลงคลิปเอวาต้องคิดวิเคราะห์แล้วก็คิดแล้วว่าเอ้ยผลจะเป็นยังไงจะตามมาเป็นยังไงแต่แค่อยากให้ทุกคนมองว่าแบบเอ้ยสนุกตลกแต่ก็ไม่คิดว่าแบบมันจะมีกระแสที่ไม่ดีออกมาแต่อันนั้นก็ยอมรับว่าโอเคอาจจะคิดน้อยไปจริงๆนะคะขอโทษทุกคนด้วยที่ทำให้ตกใจนะคะ
จะไล่ประเทศมันยังไงก็ประเทศมันก็ไล่ประเทศผมไม่ได้ไล่ผมนะจริงๆเขาเรียกร้องให้ผมกลับเพราะอยากเก็บภาษีเรื่องจริงนะประเทศผมไม่อยากไล่ใครออกเขาอยากให้ทุกคนไปเพื่อเขาจะได้เรียกภาษีผมต้องเสียภาษีทั้งไทยและประเทศผมด้วย2ประเทศนะเว้ยแต่ขอบคุณที่ไม่ได้ไล่นะครับ
ไอบอลนี่โคตรแย่ติดนิสัยชอบปีนเกลียวถ้ามีคำว่าเกรงใจก็ไม่ตลกถูกป่ะหรือว่าถ้าเกิดกำลังแข่งขันอะไรอยู่ถ้าเกิดมีคำว่าพี่มันก็จะมีความเกรงใจมันก็จะเล่นได้ไม่เต็มที่บางทีเวลาอยู่ในคลิปมันก็เลยอาจจะต้องมีปีนนิดนึงฮะแต่พอหลังกล้องก็ไม่ได้ปีนอยู่ดี
รำคาญอีจูนเสียงอีจูนน่ารำคาญจูนน่ารำคาญ คือเวลาจูนถ่ายคลิปอะทุกคนในทีมงานมันเล่นกันสนุกมันสู้เราจะแบบ ไม่ได้มันต้อง แต่จูนก็พยายามให้มันลดลงหน่อยแต่ว่าจูนไม่สามารถร้องโอ๊ยเป็นเสียงโทนต่ำได้แบบโอ๊
โอเริ่มประสาทตั้งแต่ตบยุงแล้ว อันนี้แล้วแต่คนจะคิดเลยค่ะ แต่ว่าที่พี่เนทถ่าย พี่เนทก็ไม่ได้คิดอะไร พี่เนทแค่เห็นว่าเป็น moment ที่น่ารักดีอะไรอย่างนี้ แล้วพี่เนทก็ขออนุญาตเอวาแล้วว่าเอ้ยลงได้ไหมอะไรอย่างนั้น เอวาเข้าใจค่ะว่าความเชื่อหรือคุณธรรมของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน แต่สำหรับเอวาที่เป็นชาวพุทธเนี่ยแล้วก็เอวารักษาศีลห้าจริงๆ คือเอวาไม่ดื่มเหล้า ไม่พูดปด ไม่พูดคำหยาบ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะคะ เอวาก็เลยคิดว่ายุงก็เป็นเหมือนสัตว์ที่มีวิญญาณเหมือนกัน เอวาก็เลยไม่ทำเพราะว่ารู้สึกว่ามันผิดศีลนั่นเองค่ะ คนรอบตัวเอวาอย่างอาม่าหรือคุณแม่หลายคนก็รักษาศีลด้วยก็เลยรู้สึกว่าเป็นความปกติของชีวิตนะคะ พระอาจารย์เคยเล่าให้ฟังว่าจิตเราก่อนเราจะไปภพภูมิใหม่ก่อนเราเสียชีวิตอะค่ะความคิดสุดท้ายเราคิดถึงอะไร จิตเราก็จะไปภพภูมินั้น มีพระรูปหนึ่งเนี่ยที่ทำดีมาทั้งชีวิตเลย แต่ก็มีทำบาปบ้างก่อนจะเป็นพระ แต่จิตสุดท้ายคิดถึงสิ่งอกุศล หวงทรัพย์สินที่มีหวงแบบสถานะชื่อเสียงอะไรเงินทองอย่างนี้นะคะ ท่านก็เลยไปเกิดเป็นแมลงวันที่เฝ้าจีวร เอวาก็เลยรู้ว่าโอเค สัตว์ทุกตัวเนี่ยมีวิญญาณแน่นอน เราก็เลยเลือกที่จะไม่ทำดีกว่า
เน็ตก่อนจะดัดจริตสัมภาษณ์มือให้ตัวเองดูดี ดัดสินดานตัวมึงก่อนดีไหม โอเค ผมยอมรับเลยครับ ผมไม่เข้าใจคอมเมนต์นี้ ผมไม่เข้าใจคอมเมนต์นี้ อาจจะใช้คำศัพท์ที่ผมยังไม่เคยใช้ ดัดจริตผมยังไม่รู้หมายความว่าอะไร เพราะฉะนั้น อันนี้ ขอผ่านนะครับ
เพียวมึงใช้สมองหรือตีนคิด <laughs> ก็สลับกันบางทีก็วันไหนบายบายตื่นมานอนอารมณ์ดีอย่างเงี้ยก็ใช้สมองบางทีตื่นมามึนๆเออนั่นก็คือหัวแม่ตีนคิดตลอดเลยแต่ละอย่างนะอย่างเช่นแบบกินข้าวมันไก่แล้วก็เทน้ำซุปลงไปอย่างเงี้ยเรารีบไงก็เลยกินอันนั้นน่าใช้หัวแม่ตีนคิด
จูนโกนหัวแม่งเหมือนเด็กกระโปกเลยว่ะ <laughs> น่าจะเป็นตอนที่จูนโกนหัวแล้วก็อยู่ในทีมใหม่ๆนะด้วยความที่จูนอาจจะดูเป็นผู้หญิงกระแหล่งแบบว่าผอมกระหล่องกระแหล่งเหมือนเด็กมันนอกอะเนาะแล้วก็ผิวดำๆค้ำๆผิวแห้งๆไม่ได้มีความชะม้อยชะไม้แต่งนงแต่งหน้าก็ขอโทษที่ตัดผมแล้วเหมือนเด็กข้างบ้านพี่แล้วกันนะคะขอโทษจริงๆค่ะ
คนรักคนชอบก็จะบอกว่าน่ารักน่าเอ็นดู แต่เชื่อเหอะแทบทุกคนจะคิดในใจว่าปัญญาอ่อน ส่วนตัวอันนั้นก็อย่างที่บอกไปเลยว่าเขาตัดสินไปแล้วว่าเอวา fake หรือว่าเอวาปัญญาอ่อนอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ส่วนตัวเอวาไม่รู้สึกว่าคำว่าปัญญาอ่อนคือคำด่านะ เพราะว่าคนปัญญาอ่อนเอวาได้ไปสัมผัสมาเยอะมากๆ คนปัญญาอ่อนจริงๆเขาเป็นคนที่อยู่คนออทิสติกนะคะเขาเป็นคนที่ไม่มีความเกลียดชัง ไม่มีความอิจฉาริษยา และเขาก็เป็นเหมือนมนุษย์ที่แบบ very pure คือบริสุทธิ์มากๆนะคะ เอวาก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นคนปัญญาอ่อนแต่มีความสุขก็น่าจะดีกว่าคนเป็นคนปกติที่แบบมีแต่ความทุกข์และมีแต่ความเกลียดชังให้ผู้อื่นนะคะ เอวาก็เลยรู้สึกว่าคำว่าปัญญาอ่อนไม่ใช่คำด่า แล้วก็ไม่ใช่คำชมเฉยๆเพราะรู้สึกว่าคนปัญญาอ่อนน่ายกย่องหลายคนก็ทำอาชีพ ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะส่วนตัวไม่ได้เป็นออทิสติกนะคะไม่ได้เป็นดาวน์ซินโดรมแต่ก็ไม่ได้ look down หรือรู้สึกว่าเป็นคำลบเพราะเอวารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ มีพรสวรรค์แล้วเขาก็เป็นบุคคลที่วิเศษมากๆ
หยุดเถอะ คลิปบ้าบ้าบ้าเกลียดตั้งแต่แกล้งน้องแมวแล้วได้ครับถ้าก็ว่าคุณดูช่อง MyMateNate มันก็ยังมีบ้าบ้าบ้ามันยังมีอยู่บ้างแต่ก็เราก็ยังเล่นสนุกสนานในกลุ่มเพื่อนของเราเราก็สนุกขอบคุณที่มาสละเวลาส่วนตัวและคอมเมนต์ให้เราด้วยนะครับ
เสียงเป็นอะไรเพลงเขาเสียหมด
ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้
เธอร้องไห้เลยอ่ะเฮ้ยเสียที่ไหนเจ้าของเพลงเขายังมาคอมเมนต์ขอบคุณอยู่เลย <laughs> คอมเมนต์ว่าเลิกร้องเพลงผมเถอะพี่ทุยไม่ใช่
ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะกับการอ่านคำด่าคอมเมนต์ด่าของทีม MyMateNate และพวกเราทุกคนนะคะแล้วก็มีอย่างหนึ่งที่เอวาอยากพูดนะคะก่อนที่จะปิดคลิปนะคะก็คืออย่างน้อยพวกเราก็พัฒนาตัวเองเราพยายามพัฒนาตัวเองและปรับปรุงตัวเองเสมอก็ยังดีกว่าบางคนที่อยู่หน้าคอมแล้วก็พิมพ์ด่าพวกเราไม่มีความสุข
ง่ายๆติเพื่อก่ออย่าติเพื่อสนุก
ใช่
แค่นั้นพอ
โอเคแล้วก็ก่อนปิดคลิปอีกอย่างหนึ่ง3คำจากทุกคนค่ะเริ่มจากพี่เนทให้คนที่ด่าเรา
รักทุกคน
สามคำใช่ไหมติเพื่อก่อ ขโมย
ของผมก็กดซับด้วย
ของจูนขอบคุณค่ะ
กดไลค์ด้วย
ของบอลครับคอมเมนต์ด้วย
เฮ้ยสอง
3แล้วนี่คอมเมนต์ด้วยสามพยางค์สามพยางค์
สามพยางค์
มันก็จำพยางค์กับสามคำ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ได้เลย
ซัดกันบอ
เอาไปต่อยเดี๋ยว
อย่าลืมซับ
อย่าลืม
ก็เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน I love you big much
บ๊ายบาย
ช่วงเอวาแชร์ทำปิ๊ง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 ความทุกข์เปรียบเสมือนการแบกหินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งเอาไว้ระหว่างทางปากเราก็บ่นว่าหนักพยายามเรียกหาคนช่วยบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำสารพัดวิธีเพื่อหวังให้สบายขึ้นแต่สิ่งเดียวที่เราไม่ทำคือวางหินก้อนนั้นลงคำสอนจากพระไพศาลวิสาโลแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ I love you big much และถ้ายังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเพื่อแฟนคลับที่น่ารักของเอวาจะไม่พลาดคลิปสนุกๆแบบนี้บ๊ายบาย